มือออกขั้นไหมสิมาขับให้อยู่
กั้นห้องบ่โยกบ่เยกนะ
รถไถ ขั้นไหมสิมาขับให้อยู่
5715ครับผม ผู้ใดสนใจครับ
มาห่างว่าเขาขับห่าง
อุปกรณ์ด้านหน้า ด้านหน้าครับถังน้ำนะครับ
แม่น10 ปีเขาไม่ได้สอบได้รถไถ
คนขับเป็นหนึ่งบ่หายง่ายๆหรอก
ไป10 ปีเลย การให้ข่อยไปผู้เดียวนี่10 ปีข่อยไม่ได้สอบได้รถไถ เฮ็ดจังไดก็ตามข่อยล่ะสิไปไถลงโคนหรือไถลงก็ตาม
บ่ต้องซ่อมเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว
ไม่ได้สอบเลยล่ะ10 ปีข่อยรับประกันให้เลย10 ปี
โอ้ ขั้นหน้าด้านหน้าเด้เนาะตัวนี้เนาะ แม่นบ่
นะครับ
ขั้นด้านหน้าเด้เนาะ
ข้างของไอ้สมบูรณ์บ่
ขั้นด้านหน้า
โอ้ครับที่บ้านตำรวจด้วยนะ
ขั้นดันหรือขั้นเผาเท่านี้
ขั้นเผาขั้นเผา
ขั้นละโลไหม
ด้านหน้าด้านหน้า
ฮะ
ตัวนี้เป็นด้านหน้าวะ โอ้ปั๊มเดิมบ่ทันเฮ็ดแน่นอนเนาะ
เดิมๆครับปั๊มเดิมมาเลย
ปั๊มเดิม
โอ้ยมันเดียวกันกับเรารถเราเลยนะ
สภาพถือว่าโอเคเลยครับโอเค
ล่างมาถ่ายกันนะมันถึงกับบอกโกงเลย
นี่ตัวรถเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงาน
ล่างว่าโกงกันอยู่
FC เขาบ่มักดอกล่างดีๆเขามักแบบ นี่เราเฮ็ดงาน
เอาชาวบ้าน
ครับ
จะได้ราคาอยู่
งานหากันแล้วเราบ่ทันเฮ็ดหยังมัน มาว่าจอไปก็บ่ทันเฮ็ดหยัง
ได้ด้านหน้ากับถังน้ำเนาะ ยางเต็มหน้าหลังเลยตัวนี้แม่
ทะเบียนพร้อม
ริมทะเบียนชุดโอนครบ
ทะเบียนออกมาไปบ่นี่
นี่ขั้นหน้าด้านหน้าครับนี่
หน้าบ่
แมน ด้านหน้าเนี่ยมันใส่ดี
แข็งแรงสิ
โอ้น็อตบ่ทันได้ถือกุญแจติ เปลี่ยนคาดจักเทียไปนี่
เปลี่ยนแล้ว
โอ้งามงามงาม
เปลี่ยนอยู่เพราะมันโดน
ไปสนใจครับกริงกรังมาได้
ต้องรถก็ FC ก็หลาย แล้วต้องคันเอาราคา นี่ต้องเอาสนิทนะ เพราะว่า เขา ที่จะพอขาเป็นไร
1,000 กว่าชั่วโมงตอนนี้ไหม1,436 ชั่วโมงต้นนี้35 ชั่วโมง ร
รถมันหน่อยปีเลย
ถบ่ค่อยได้ใส่ตัวนี้เบาะเดิมบ่
บ่เดิม
เบาะก็ยังบ่ทันได้
รถมันหลายคันครับไม่ค่อยได้ใส่
เนาะ
มันก็ไม่ใส่แต่ขั้นเดียวเนาะ เปลี่ยนกันใส่เนาะ
ติดบ่ติดบ่
น้ำมันบ่
บ่ฟิว ขาฟิวมันรวมครับตัวนี้
โอ้ขาฟิว
ว่าสีซ่อมให้เบิดได้ซ่อมเถอะ ลองมาครับ
โอ้ขาฟิวมันหลวม นี่ครับสภาพ รถชั่วโมง 1,435 ชั่วโมงเด้อครับเด้อ ชั่วโมงแท้ ระบบใช้งานปกติ ขึ้นลงปกติเด้อครับแบบนี้ โอ้ ถ้าถังน้ำนี่ถังน้ำ ได้ถังน้ำพร้อมเด้อครับถ้าถังน้ำนี่ก็หลายบาทแล้ว ถังน้ำมีช่อง กันมันไอ้นี่น้ำเด้อครับ พี่มีทอ ลงใส่เครื่องปลูกพร้อม สภาพสวยงามครับพันกว่าชั่วโมง ตัวนี้90แรงเนี่ยเนาะ
ครับ90เทอร์โบ
90เทอร์โบ 4สูบเทอร์โบ
ถ้าว่ามันก็เหมาะอยู่นะ
โอ้รถขี่ข้างขี่กันมา ขี่บ่อยข้างหนาไว้เป็นยังเดียว
เนาะ
แต่ข้างทุกมื้อนี่แหละข้างรถขี่เลย
เดี๋ยวนี้เขา เริ่มติดใจขั้นด้านหน้าแล้วล่ะ
มีใส่งานดีกว่า
ครับ
ดารามาจากอินเดียป่ะ
แข็งดีข้างส่วนดิน ยอมรับเลย นั่นแหละทำไมคิดว่าข้างสองข้างต่อกัน
สวยครับสวยซื้อว่าสวยเลยผู้ใดสนใจเด้อครับ5715นี่เผากลางกิ๊กๆเลยครับนี่
เอามาไหนนะ
เผากลางยังแห้งกิ๊กเลยครับ เดิมน็อต
ไปเป็นตอนรับน้ำมัน
ยัง
แล้ว
เดี๋ยวพาเบิ่งข้างหลัง
ไทยก็นี่ไง
เมื่อตัดแล้วไป
ตัดเรียง
แล้ว
เบิ่งข้างหลังนะครับนี่
เจ้าก็บอกเจ้าค่ะ
นี่เดี๋ยวเอาตัวมันมาต่ออีก
สวยงามครับ90แรง
เดี๋ยวตัวขึ้นไปเดียว
5715ครับผมนี่เบิ่ง
งานขึ้นเรื่องไว้งาน
แขนขา
ขึ้นเดียว
ยก กระบอกซอยยกยังปิ้งอยู่ครับ ตัวนี้บ่ได้เครื่องปลูกนะครับได้แต่ ด้านหน้ากับถังน้ำ
ไม่น้อยอยู่ไหนไม่น้อย
เอารถไปคนถึงเรื่องเลยของปุ๋ย
ฮะ เอาไปไหน
เอารถไปเอา ถอยมาพี่เรื่องโต๊ะถอยไปของปุ๋ยเลยไหมถอยพี่ได้ไหมรถเพิ่นบังบ่
วันนี้พี่ผมวันนี้พี่เอาถอดหางออกเลย เป็นไง
ฝาให้กะบ่เป็นหยังเนาะ
บ่
แห้งดีเว้ยเผาหลังก็แห้งดี
รถเช็คศูนย์ครับสร้าง เช็คตลอด
แน่นอนแน่นอนครับ
มันมีขีดหมู่ย่อย
ซีนเผาหลังก็บ่เคยหัวจักเที่ยเว้ย แห้งกิ๊กเลย เผาบ่เคยเปลี่ยน มันดีโพด ปานรถใหม่เนาะ
เอาคือถอยมามึงกูเลยเจ๊
หมอที่ขี่มา
ใครสนใจครับกิ่งกลางมาเลยนะครับเด้อ
เดิมบางเดิมบาง
เดิมบางนางบวช ผู้ใดมักรถเดิมๆชั่วโมงหน่อยๆครับ กิ่งกลางมาได้ ธรรมดารถปลูกอ้อยนี่ มันต้องมีบุบมีเบี้ยวเลยเนาะฝากระโปรงเนาะ อันนี้คือยังรักษาได้ดีเถอะวะ
ก็บ่ไปตำใหม่เนาะ
เนาะยังจิกเลยเนาะ
ปลูกไว้บ่มี
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ทางไว้ปลูกไปได้
ปลูกไว้อย่างเดียว
ติดตามด้วยครับ
ปลูกไว้แต่เดียว
ท่านนี่ใส่ปลูกอย่างเดียว อู้นท่านไถ
มันมีหลายขั้นบ่แม่นรถคันเดียว งาน